สวัสดีครับแล้วกลับอยู่กับพี่ครั้งครับแล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กับเกมเดิมนะกับเกม Pilgrammed นะครับก็จะพาไปหาปืนนะเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้ทำคลิปแบบหาของดีๆอะไรอย่างนี้เราก็บอกตรงๆเลยนะครับว่าไม่รู้เหมือนกันว่าไหนมันดีนะแต่อย่างหนึ่งที่คิดว่ามันดีแน่ๆเลยก็คงเป็นปืนครับถึงจะไม่ได้เล่นปืนเป็นหลักนะแต่มีปืนติดไว้มันก็ช่วยได้เยอะอยู่โอเคก็เดี๋ยวจะ เหมือนเดิมเลยนะจากหมู่บ้านแรก จะพาไปหาสามกระบอกนะวันนี้จะเริ่มจากรีโวลเวอร์ก่อนเลยอันนี้นะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเบานิดนึงแต่ว่ามันจะยิงทีเดียวหกนัดเลยนะแบบนี้ เป็นปืนกลไปเลยนะก็จากหมู่บ้านแรกนะครับเราก็จะเดินตรงไปทางนี้เลยนะเลี้ยวซ้ายมาทางนี้ แล้วก็เดินตรงไปเลย โอเคก็มาถึงตรงนี้ครับเราก็มาเสกเรือของเราซึ่งเอาจริงๆมันไม่ต้องใช้เรือนะ มันกระโดดข้ามไปถึงอยู่แต่ว่าหลังจากหากระบอกนี้จะพาไปหาอีกกระบอกหนึ่งที่เพิ่งมันต้องใช้เรือน้องเลยอาจจะเสกเรือไปด้วยเลยก็ถ้าจะมาเอาแค่กระบอกนี้ก็มา มาเกาะตรงนั้นนะนะแล้วก็ โดดข้ามไปเลยนะ โอเคก็มาถึงแล้วนะครับเอาจริงสำหรับปืนนี้เป็นผู้เล่นใหม่ก็ก็มาเอาได้เลยนะคือ อันนี้อยู่ที่ skill จริงๆ แต่น่าน่าจะไหวอยู่นะบอสไอ้พอมอนมันเลือดไม่เยอะเท่าไหร่มันเป็นมอนธรรมดานะเลือดแค่สองร้อยกว่าแต่มันตีแรงอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงเนาะ ก็บางทีมาแล้วหมีมันก็จะเกิดเลยนะอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่มาเกิดเราต้องมาคุยกับไอ้ไอ้หุ่นตรงนี้นะ ไอ้หุ่นตรงนี้นะครับกดแล้วมันก็จะเกิด ถ้าแบบมาแล้วมันไม่เกิดนะเออ นี่นะก็ระวังนิดนึงอย่าไปโดนมันตีมันตีแรงอยู่ เอาจริงไม่มีอะไรมากนะแทงๆแล้วก็ไปหลัง โอกาส drop มันเดี๋ยวดูก่อนนะอันนี้นะครับรีโวเวอร์โอกาส drop เก้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้รู้สึกมันไม่แน่นอนหรือเปล่าไม่รู้อะคือแบบจำได้ว่า ตอนที่ได้มามันเขียนว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้มันเขียนว่าเก้าก็ประมาณนั้นแหละเป็นผู้เล่นใหม่ก็น่าจะมาเอาได้อยู่ สำหรับอันนี้นะครับแล้วก็คือถ้าได้อันนี้ช่วงแรกๆก็คงสบายเลยอะ ยิงยิงมันไปเรื่อยๆนะโอเคมาต่อมานะครับอีกกระบอกหนึ่งของเราก็เราจะไปตั้งแต่เกาะหมีนี่เลยนะครับ แล้วเราก็จะพยายามตรงไปเลยนะอย่าเลี้ยวเยอะเดี๋ยวมันจะหลงเรานะ พอไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะมีหมอกเยอะมากแล้วจะมองไม่เห็นอะไรเลย อ่ะน่าจะอยู่อันนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นอันนั้น พยายามอย่าเลี้ยวมากนะ โอเคก็มาถึงโดยปลอดภัยนะครับแล้วก็เผื่อใครยังไม่รู้ในทะเลมันมีฉลามนะระวังด้วยแล้วก็มี น่าจะเป็นบอสนะไม่รู้เหมือนกันแต่แบบคือมันตัวใหญ่มากอะ ก็มาขึ้นทางนี้เลยนะครับเออแล้วก็ อยากจะบอกนะว่าชอบแบบบรรยากาศมากเลยมันทำดีมากเลยนะ มันทำให้ดูน่ากลัวมาก มาทางนี้นะครับแล้วก็เลี้ยวเข้านี่เลยแล้วก็มีกระจกด้วยนะตรงนี้ถ้าเราจะได้ teleport มาได้เลยเนาะ แล้วก็เสร็จแล้วก็มาคุยกับคนนี้นะซึ่งมันก็มีสองกระบอกแต่ปืนใหญ่พี่ไม่ทำหรอกจะจะมาทำอันนี้แต่สำหรับอันนี้ก่อนที่จะทำได้มันต้องไปหา gunpowder นะกับอ่า flintlock ซึ่งเป็นปืนอีกกระบอกหนึ่ง ที่มันต้องตีจากบอสนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปหาแล้วมันก็มีอย่างอื่นด้วยนะถ้าใครอยากจะซื้ออย่างอื่นแบบอันนี้น่าจะยิงแล้วติดพิษนะเนี่ยแต่อันนี้คือแบบไม่แน่ใจว่าต้องหาจากไหนน่าจะเป็นไอ้ป่านั่นหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างหรอมั้ง เออนะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวจะพาไปหา gunpowder ก่อนนะก็จะไปที่ทะเลทรายนะครับ ถ้าใครไม่รู้มันไปยังไงลองกลับไปดูคลิปแรกนะทะเลทราย แล้วก็เออ จะวิ่งมาข้างหลังนี้เลยนะ แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้เราเจอคนนี้แล้วเราก็จะซื้อ gunpowder จากมัน ถ้าใครอยากจะเล่นปืนจริงๆนะก็แนะนำซื้ออย่างอื่นไปด้วยก็ได้แบบนี้เพราะว่าปืนมันใช้ mana ก็ไม่รู้ทำไมมันไม่ใช้ลูกปืนแต่ใช้ mana คือแบบธนูมันต้องใช้ลูกธนูแต่ปืนไม่ใช้ mana ก็โอเคซึ่งนี้มันก็จะช่วยลด mana เวลาเรายิงเนาะส่วนอันนี้ก็จะเจาะเกราะเพิ่มขึ้นนะครับแต่วันนี้เราจะมาซื้ออันนี้ซึ่งเดี๋ยวพี่กลับไปเอาตังค์ก่อนโอเคกลับมาแล้วมันก็จะมาซื้อกลับมาเลย เป็น gunpowder เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันมี drop หรือเปล่านะถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยละกันเพราะเห็นรู้สึกมันมีอย่างอื่นที่ต้องใช้ gunpowder craft ด้วย ไม่รู้มันต้อง craft อย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่ามันมี drop เพราะว่าถ้า craft ก็คือต้องใช้ทองเยอะอยู่เราต้องไปหาแร่ขี้เกียจหามากเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปกันเลยกับเอ่ออันนี้นะ กลับมาที่นี่โอเคก็พอของครบแล้วนะครับเราก็ craft ได้เลยที่จริงเดี๋ยวลืมไปอย่างหนึ่งก็คืออันนี้นะ flintlock เดี๋ยวจะพาไปหาจะขอ craft ก่อนละกัน เพราะว่าเอาตังค์มาแล้วนะเดี๋ยวจะตายเอา เพราะมัน drop จากบอสนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดู มาก็ขอดูหน่อยว่าเป็นยังไง ก็ไม่ต่างจากเมื่อกี้มากนะแต่รู้สึกมันยิงเร็วกว่าแล้วมันก็น่าจะแรงกว่าแหละ แต่ยิงได้สองนัดเองตอนเนี้ย คือ mana ไม่เยอะเท่าไหร่โอเคก็เดี๋ยวจะพาไปหาไอ้ flintlock เมื่อกี้นะครับเราก็ต้องไปที่ บิ๊กเบย์ตรงนี้นะถ้าใครไม่รู้มายังไงก็คลิปที่แล้วมีมาอยู่นะ เสร็จแล้วนะครับเราก็เดินตรงไปเรือนู้นเลยนะ คิดว่าบอสมันเกิดแต่เรือนู้นนะไม่เห็นมันเกิดเรือนี้เลย ถ้าใครอยากจะมา follow บอสนะครับก็คิดว่าน่าจะ ได้อยู่นะ ตอนช่วงแรกๆอ่ะ อันนี้คือบอสนะครับก็เอาจริงถามว่ามันยากไหมมันก็ ก็ยากนิดนึงนะอยู่ที่ skill เลยแต่ว่าถ้าเรามีปืนไอ้กระบอกหนึ่งที่ drop จากหมีน่าจะได้อยู่นะถ้ามีรีวอลเวอร์เนี่ย คือแบบพอยิงมันจากไกลๆได้อยู่นะ ถ้ายิงโดนนะ <laughs> ไม่ใช่แบบเมื่อกี้นะยิงไม่โดนเลย มันไม่โดนจริงนะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตายเยอะหน่อยแต่ก็โอเคได้แล้วนะ แล้วก็นั่นแหละครับประมาณนี้นะสำหรับปืนก็คือเอาจริงช่วงแรกๆถ้าได้ปืนมามันก็ก็สบายอยู่นะ เดี๋ยวกำลังหามันอยู่โอเค นี่นะ นัดเดียวจอดนะ แต่อันนี้คงยากหน่อย แต่ว่าถ้าได้ไอ้ซิล็อกนี้มาก็ก็โอเคแล้วนะ คือยิงแล้วก็เดินหนีมันเรื่อยๆก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็นั่นแหละครับสำหรับปืนจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะแต่เอาจริงก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันหายังไงเนาะแล้วก็มีอันที่มัน drop จากบอสแต่บอสมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะฉะนั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสามกระบอกเนี้ยที่หาไม่ยากเท่าไหร่ยังไงก็กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ